VLC ไอคอนกรวยจราจรที่คุ้นตา จริง ๆ แล้วมันคือโปรแกรมที่เปลี่ยนวงการสื่อทั่วโลก จากเด็กมหาลัยฝรั่งเศสไม่กี่คน สู่การเป็นโปรแกรมที่มีคนโหลดไปแล้วพันล้านครั้ง ทุกวันนี้ก็ยังมีคนนับร้อยล้านโหลดใช้อยู่ แล้วมันโตมายังไงทำไมถึงอยู่ยาวขนาดนี้ มาดูกัน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เริ่มต้นจากนักศึกษามหาลัย École Centrale Paris ประเทศฝรั่งเศส พัฒนาโปรเจกต์ที่ชื่อว่า VideoLAN ตั้งใจทำเป็นซอฟต์แวร์สตรีมวิดีโอผ่านเครือข่าย ปี สองพันหนึ่ง เปิดตัว VLC Media Player เวอร์ชันแรก แจกฟรีแบบ Open Source จุดนี้เองที่ทำให้คนเริ่มรู้จัก เพราะมันเล่นไฟล์ได้แทบทุกชนิด ไม่ต้องหาตัวถอดรหัสเพิ่ม ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ VLC ระเบิดความดังทั่วโลก กลายเป็นโปรแกรมสามัญประจำคอม เพราะยุคนั้น Windows Media Player เล่นไฟล์ยาก โหลดหนังมาทีไรต้องหาตัวช่วย แต่ VLC กดเปิดปุ๊บ เล่นได้ปั๊บ ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ทีมพัฒนาอัปเกรดต่อเนื่อง รองรับ Blu-ray Streaming Subtitle แถมยังออกแอปบน iOS และ Android ด้วย ทำให้ VLC ไม่ได้อยู่แค่บนคอมแล้ว ปี สองพันยี่สิบ VLC ทะลุหลัก สามพันห้าร้อย ล้านดาวน์โหลด กลายเป็นโปรแกรม Open Source ที่มีคนใช้เยอะที่สุดโปรแกรมหนึ่ง ปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบห้า VLC ยังอัปเดตฟรี รองรับวิดีโอความละเอียดสูง โฟร์ เค แปด เค High Dynamic Range ไปจนถึงสตรีมมิ่งออนไลน์ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโฆษณา เล่นได้ทุกไฟล์ ไม่ว่าจะ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม เค วี หรือ AVI หรือไฟล์แปลกๆก็ยังเปิดได้ ใช้ได้ทั้ง Windows Mac โอ เอส Linux iOS Android ฟีเจอร์ซ่อนเพียบ เช่น แคปหน้าจอ อัดเสียงจากวิดีโอ ปรับสปีด สตรีม YouTube ได้ด้วย
ใครที่เคยใช้ VLC มาตั้งแต่สมัยเรียน หรือเคยเปิดหนังเรื่องแรกด้วย VLC บ้างยกมือหน่อย คอมเมนต์เล่าความทรงจำแรกของคุณกับ VLC ไว้เลย อยากรู้ว่าแต่ละคนเจอมันครั้งแรกตอนไหน